วันนี้เรามาพักกันที่ Royal Cliff Beach Hotel นะคะ บรรยากาศภายในห้องพักกว้างและสะอาดนะคะ อันนี้เรามองเห็นวิวทะเลด้วยนะคะทุกคน เดินเล่นชมบรรยากาศรอบๆโรงแรม ที่นี่วิวดีนะคะ มีหาดส่วนตัว ถ่ายรูปก็สวย ถ่ายวิดีโอก็เหมาะมากเลยค่ะ รับฟังเสียงคลื่น 1 วันสำหรับการพักผ่อน สวัสดีเช้าวันที่2นะคะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ห้องอาหารของทางโรงแรมนะคะ อาหารเช้าสำหรับที่นี่นะตอนนี้ก็คือเป็นแบบอาราคาร์ทบุฟเฟ่ค่ะ ก็คือสามารถสั่งได้ตลอดโดยที่ทางพนักงานโรงแรมเขาจะยกมาเสิร์ฟเราที่โต๊ะอาหารนะ แล้วก็มีบริการอีกแบบหนึ่งก็คือสามารถสั่งขึ้นไปทานบนห้องเราได้ด้วย ก็คือเป็นเหมือน room service นั่นแหละ อันนั้นก็ดีอีกเหมือนกันนะ และอันนี้แล้วแต่ว่าใครจะเลือกแบบไหน แล้วแต่สะดวกเลย ที่นี่ค่อนข้างที่จะ ดีเลยนะ บรรยากาศตอนเช้าดีมาก แล้วก็พนักงาน โอเคเยี่ยม วันนี้ plan ของเราก็คือเราจะไปหาร้านที่เขาว่าลับ แต่ตอนนี้อาจจะไม่ลับแล้ว ขับรถมาก็คือจอดที่ซอยนาเกลือ 18 แล้วก็เดินเลาะด้าน ซ้ายมือเข้ามาเรื่อยๆ ก็จะเจอกับที่ร้านนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านครัวบัวทองแล้วนะคะ เป็นร้านที่ใครหลายๆคนบอกว่าเป็นร้านลับ Pattaya ต้องมาโดนนะ แต่ว่าตอนนี้คิดว่ามันน่าจะไม่ลับแล้วแหละ เพราะว่ามีใครหลายๆคนมาตามรอยกันอะ แต่ว่าเป็นครั้งแรกของไอที่มา บรรยากาศเขาก็จะเป็นแบบ บรรยากาศบ้านๆนะคะ อยู่ติดริมทะเลเลยนะ ริมชายหาด เดี๋ยวเราลงมาดูกันว่ารสชาติอาหารจะเป็นยังไง หน้าตาเป็นประมาณไหนเนาะ ไปดูกันค่ะ อาหารมาครบแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาลองชิมเลยนะทุกคน
แต่เห็นคนไปหลายนะแต่เห็นคนไปหลายอยู่เนี่ย หมอนั่นโพสต์มา
มาเมนูแรก ขอหนวดก่อนเลยนะคะ กุ้งหมึกกระเทียมค่ะ
สู้ๆเด้อพี่ก๊อฟเด้อ ไม่ต้องไปเครียดมันหรอกครับค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไป
อืม
ช่วงแรกบ้างนี้ต่างไหนกับคนละ
ว่าทุกคนที่มาทะเลเป็นกันเปล่าแบบว่าไอกันทุกครั้งคือมาทะเลเราต้องกินกับส้มตำ
เขาจะกลับบ้านก่อนก็ได้ บ้านก่อน
ประจำวันนี้เราก็เลยจัดปูปลาร้า มานะคะ กลิ่นปลาร้าเขาหอมนัวมากเลยทุกคน
พี่ก๊อฟ
ปลาร้านัวมาก
ครับ เดี๋ยว พี่ก๊อฟจะเอาหลายบ่ล่ะ
อร่อยปลาหมึกผัดไข่เค็มค่ะ
ให้ คุยคนกัน คุยบ่เป็น บ่เคยคิดว่าเราจะเป็นจังซี่เลยเด้ มา
มาครับ เข้มข้นอร่อย ทาน ร้อนด้วย มีคำหนึ่ง
เรากันไง ต้องบอก
อ๋อ
เครียดเก็บบ่อยาก
ก่อนกลับบ้านเราก็แวะกันที่ร้านตำแซ่บ by ทรายนะคะ มา Pattaya ทุกครั้งก็แวะทุกครั้งเลยสำหรับร้านยำ เพื่อนๆมีร้านยำร้านอื่นแนะนำอีกบ้างไหมคะ คอมเมนต์กันไว้หน่อยนะ
ตัวมันจะใหญ่ อันนี้ประมาณ6ตัวโล ถ้าอันนี้จะอยู่ถึง8ตัว7ตัวค่ะพี่ จะแกะละเอียดเรียบร้อยเหมือนกันค่ะพี่ แล้วแกะใหม่ๆเพิ่งแกะขึ้นเลยนะคะพี่
เป็นจุดสุดท้ายที่เราจะแวะทุกครั้งที่ต้องมาที่ชลบุรีนะคะ ก็คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรปูบางพระปูที่นี่หวานนะ ชอบมากๆเลยเขาแกะให้เรียบร้อย ซื้อไป ฝากคุณแม่กัน กลับถึงบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะ ได้ปูมาฝากแม่เรียบร้อย
ชื่นใจ
แม่ฝากช่องให้หน่อย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย